ในช่วงการปิดเทอมนะคะ หรือว่าในช่วงนี้ที่โลกโซเชียลเข้ามาอยู่ในวิถีชีวิตของเราโดยเฉพาะเยาวชนนะคะ ปัญหาการติดเกมเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ซึ่งในส่วนของทางบชรสองนะคะ ก็ได้สร้างสรรค์นะคะ ในส่วนของ สิ่งที่ดึงดูดนะคะ ให้เด็กๆห่างไกลจากกลุ่มเกมเหล่านี้นะคะ โดยกองพันส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง ก็ได้นำบุตรหลานกำลังพลชั้นผู้น้อยไปเที่ยวสวนสนุกค่ะ เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการและลดการติดเกมช่วงปิดเทอม นี่แหละค่ะ ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช นครราชสีมานะคะ เหล่าบรรดาน้องๆนะคะ แล้วก็ ครอบครัวนะคะ ก็ได้ ไปได้เที่ยวชมนะคะ เที่ยวชมสวนสนุกที่นั่นนะคะ โดยกองพันส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง ค่ายสุรนารี เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นการสร้างกิจกรรมหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับครอบครัวกำลังพลชั้นผู้น้อย ลดการเล่นเกมในเด็ก แล้วก็งดใช้สื่อโซเชียลในช่วงปิดเทอมของบุตรหลานนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษา โดยนำบุตรหลานของกำลังพลทำกิจกรรมเล่นสวนสนุกที่ฮาร์เบอร์แลนด์นะคะ เที่ยวสวนสนุกแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกลางวันค่ะ ทางนี้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้ปกครองที่เป็นกำลังพลชั้นผู้น้อย ได้มีโอกาสพาน้องๆ พาบุตรหลานเนี่ยไปเปิดโลกทัศน์ พบปะพัฒนาสัมพันธ์สร้างความสามัคคี ระหว่างกำลังพลและก็ผู้ปกครอง น้องๆบุตรหลานนะคะเป็นการเพิ่มพูนทักษะเสริมสร้างพัฒนาการด้วยการทำกิจกรรม และลดการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ และที่สำคัญคือลดการเสพสื่อโซเชียลที่ไม่สร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ